สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกวินเพียรอากาศนะครับ บาสครับ
ผมต้นอนุสรณ์คำโพนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บูธ Poladrone Thailand นะครับผมในงาน Agritechnica Asia นะครับผม
ครับผม
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับบูธเราก็มีโดรนมาโชว์ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับผม
ครับ
ครับก็ที่ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นโดรน ของ ดี เจ ไอ นะครับผมเป็นโดรน DJI Phantom สี่ Multispectral นะครับผมก็โดรนตัวนี้ จะเป็นโดรนที่ใช้สำรวจ แปลงเกษตรแล้วก็สำรวจความเจริญเติบโตความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ของเกษตรกรของเรานะครับผมก็ ถามว่าโดรนตัวนี้ใช้ทำอะไรนะผมก็ใช้เพื่อวิเคราะห์พืชวิเคราะห์ ต้นไม้เกษตรกรของเราครับผมก็อันนี้นะครับตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้โดรนนะผมก็จะสามารถบินขึ้นไปถ่ายภาพวิเคราะห์ออกมาเป็นค่า เอ็น ดี วี ไอ นะผมแล้วก็อ่านค่า เอ็น ดี วี ไอ แล้วก็ป้อนข้อมูลให้กับโดรนเกษตรนะครับผมก็ ให้โดรนเกษตรหรือเครื่องจักรของเราหรือเกษตรกรของเราเข้าไปจัดการแปลงของเราได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำแล้วก็ไม่เสียเวลาในการทำงานนะครับผมอ่าครับผมแล้วก็โดรนอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็จะเป็น
ครับ
Mist Pro นะครับผม
ครับต่อมาก็เป็น Mist Drone นะครับ เป็นโดรนที่นำเข้าจากมาเลเซียนะครับ ก็ผลิตที่มาเลเซียแล้วก็นำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Mist Drone Pro นะครับ เป็นรุ่นที่มีขนาดความจุ capacity อยู่ที่ สิบหก ลิตรนะครับ มีใบพัดทั้งหมด สี่ ตัวความจุแบตอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับ แม็กครับ
ก็อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็จะเป็น Mist Max นะครับผมตัวนี้จะเป็น ความจุอยู่ที่ ยี่สิบ ลิตรนะครับผมก็จะเป็นตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบ ลิตร แล้วก็ โดรนตัวนี้นะครับผมก็ จะมีเซ็นเซอร์มีกล้องมี
Yes sir.
smart controller นะครับผมก็ภาพรวมก็เราก็ได้คุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็ ไปติดตามดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมจะเป็น หัว spot นะครับผมของ โดรนของ Orientus เป็นโดรนอีกหนึ่งตัวของเราผมก็ที่จะเห็นอยู่ในคลิปนี้เดี๋ยวอาจจะใส่
ครับ ครับ
insert ให้นะครับผมก็อันนี้จะเป็น เอาไว้ spot สำหรับต้นปาล์มต้นมะพร้าวหรืออะไรก็ช่างที่มันเป็นสิ่งที่ต้องสเปรย์เฉพาะจุดนะครับผมตรงนี้เราก็จะใช้หัวสเปรย์ตรงนี้มันจะเป็นหัวสเปรย์แล้วก็เป็นหัวยิงน้ำตรงนี้นะครับผม
ก็จะแม่นยำมากขึ้นครับ
มันก็จะทำให้แม่นยำไม่เปลืองน้ำยานะผมไม่ไม่กระจายไปแบบโดนใบโดนอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะทำให้เราประหยัดเวลาและประหยัดน้ำยาเรามากขึ้นนะครับผม
ครับผม
ครับสำหรับลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะครับผมที่ซื้อไปแล้วนะครับผมเป็นห่วงเรื่องบริการหลังการขายของเรานะครับผมสองตัวนี้หรือว่าผลิตภัณฑ์จากบริษัทเรานะครับผมสามารถรับประกันหนึ่งปีนะครับผมถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับการบินที่แบบตกเองหรือเกิดข้อผิดพลาดจากตัวลำนะครับผมสามารถเคลมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยกเว้นว่าลูกค้าซื้อไปปิดเซ็นเซอร์บินแล้วก็แบบตกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่เกิดจาก นักบินเองทางเราจะไม่เคลมนะผมแต่คือทางเราจะ service ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับผมแล้วก็ ค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็รบกวนท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ใน Facebook YouTube และ ไลน์ Official ของเรานะครับ แอท โดรน ไทยแลนด์ นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ